สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Law Around กฎหมายน่ารู้ค่ะวันนี้อยู่กับแนนนะคะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์ค่ะเราจะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์แบบนี้นะคะช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Police ที วี สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งรายการ Law Around ของเรานะคะก็จะนำเรื่องของกฎหมายที่เป็นเรื่องที่กฎหมายที่เป็นความรู้รอบตัวนำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในแต่ละ อี พี นะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกันในเรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุหรือว่าศิลปะวัตถุอีกอย่างหนึ่งด้วย ที่วันนี้เราเอามาพูดกันในเรื่องนี้เนี่ยนะคะนันเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการสะสมของโบราณนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบตกแต่งบ้านด้วย ของโบราณเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันว่า ชิ้นส่วนบางอย่างหรือว่าของบางอย่างเนี่ยสามารถนำเข้ามาจากต่างประเทศหรือว่าสามารถนำศิลปวัตถุโบราณวัตถุของเราเนี่ยส่งออกนอกประเทศได้หรือไม่ถ้าเกิดว่าทำการฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยจะมีโทษมีความผิดอย่างไรซึ่งในวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆทีเดียวสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่บอกว่าอยากติดตามรายการของเรานะคะเอ่อย้อนหลังหรือว่ารับชมใน อี พี อื่นๆเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel นะคะ Police ที วี ยู ใจ Media ค่ะก็สามารถเข้าไปกด Subscribe นะคะแล้วก็ไปเลือกรับชมค่ะรายการในแต่ละ อี พี ของเราได้เลยนะคะแล้วก็จะบอกคุณผู้ชมว่า ใน YouTube Channel ค่ะมีหลากหลายรายการของ Police ที วี ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคนที่จะมาตอบคำถามนะคะให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันในเรื่องนี้ค่ะเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือพี่ตั้นนะคะพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาซึ่งพี่ตั้นนั่งอยู่ในรายการกับแนนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราอีกเรื่องนึงแล้วก็เอ่อเรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุหรือว่าศิลปะวัตถุเองเนี่ยก็เป็นของที่บางอย่างเนี่ยเป็นมรดกตกทอดเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะคะที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นระยะเวลายาวนานก่อนอื่นนะต้องถามพี่ตั้นก่อนเลยว่าเรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุหรือว่าศิลปะวัตถุเนี่ยมันมีความหมายเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะแล้วก็มีกฎหมายอันไหนมาใช้บังคับบ้าง
ครับก็ตามกฎหมายที่ใช้อยู่ปัจจุบันในเรื่องนี้นะครับก็พระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ศิลปวัตถุ นะครับพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับที่มีการจำจำกัดความไว้ในหลายหลายๆประเภท
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นคำว่าโบราณสถานเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมจะจำง่ายๆเนี่ยคำว่าสถานเนี่ยมันก็คือแสดงว่าเป็นสถานที่
ค่ะ
หรืออสังหาริมทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้
อา
นะครับแล้วก็เป็นสถานที่แบบไหนครับเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมหรือโบราณ
อา
โบราณคือคือที่มัน ทำมาแต่โบราณนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นสถานที่เป็นหลัก
ค่ะ
ส่วน โบราณวัตถุ
ค่ะ
คำว่าวัตถุแสดงว่าเคลื่อนที่ได้
อา
นะครับก็คือเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายที่เคลื่อนที่ได้
ค่ะ
แต่เคลื่อนที่ได้อย่างเดียวไม่พอต้องมีองค์ประกอบอย่างสามอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับนะครับนั่นคือความแตกต่างของคำว่าโบราณสถานโบราณวัตถุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนศิลปะวัตถุก็คือเป็นศิลปะวัตถุก็คือที่เคลื่อนที่ได้
อืม
มีการทำศิลปะขึ้นมาในชุมชนหรือในหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทำศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งมาเพื่อให้มันมีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ
ทางทาง ศิลปะเหล่านั้นครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ สาม หัวข้อใหญ่ๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการจำแนก เอ่อ แต่ละประเภทเนี่ยก็ไม่ยากเลย โบราณสถานก็เป็นเรื่องของสิ่งที่มันเคลื่อนย้ายไม่ได้นะคะ ก็อย่างอาจจะเป็นพวกอาคารเป็นโบสถ์
ครับ
เป็นอุโบสถ หรือว่าอะไรต่างๆ
ใช่
อายกตัวอย่างง่ายๆคุณผู้ชม อย่างเช่นพระนครศรีอยุธยา
ใช่ที่ที่น้องที่น้องอะไรไปเที่ยวนะที่เป็นที่ที่เก่าขานทุกวันเนี้ย
อ่ะ อันนี้มีโบราณสถานเยอะ
ที่วงวงของเกาหลีอะ
เอ๊ะ เป็น เอ่อ นักร้องเกาหลีเหรอ
นักร้องป๊อปใช่นักร้องป๊อป
เคป๊อป เหรอคะ
เคป๊อปใช่ใช่ใช่
อ๋อ แล้วก็เลยเป็นที่โด่งดังอ๋อ
โอ้ใช่นั่นนะครับนั่นนะคือโบราณสถานที่ไปกราบไหว้แล้วก็ใส่ชุดไทยไป
อืม อืม
ไปที่โจทย์จันทร์ทุกวันนี้นะครับ
ลิซ่าหรือเปล่าคะ
นั่นคือ ลิซ่าน้องลิซ่า
อา
<laughs> นะครับน้องลิซ่า
อาแล้วสรุปผ้าถุงผ้าไทยนี่ขายดีเลยคะ <chuckles>
ครับนั่นแหละ ขายดีเลยมัน คือโยงใยไปถึงผู้ผลิตเลยนะผู้ผลิต
อา
ผ้าถุงที่ที่เป็นชุดไทยแล้วก็ รวมไปถึงที่มาของการผลิตด้วยนะครับผ้าไหมอะไรพวกนี้นะครับก็ได้ประโยชน์มากอันนี้ก็มีที่มาจากโบราณสถานเหมือนกัน
ค่ะ อืม อา อา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมโบราณวัตถุอันนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันเยอะหน่อยในวันนี้ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งของที่มันเคลื่อนที่ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นสิ่งของที่ เอ่อ มันมีขึ้นมานานแล้ว แล้วก็ศิลปะวัตถุอาจจะเป็น เอ่อ ประติมากรรมต่างๆที่มีคนสร้างขึ้น ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาสมัยโบราณกาลเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะทำการส่งออกนอกราชอาณาจักรได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าจะสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าต่างชาติชอบกันเยอะมากๆนะคะ
ครับ
ในเรื่องตรงนี้ อ่ะ แต่ก่อนอื่นแนนถามก่อนว่าของเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุต้องขึ้นทะเบียนไหมคะ
ก็ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากรครับเมื่อเมื่อไหร่ที่เราตรวจพบ
อืม ค่ะ
ถ้าโบราณสถานเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็ก็ กรมศิลปากรจะเป็นผู้ผู้เสาะหาอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบถ้าตรวจสอบแล้วเป็นคุณสมบัติของโบราณสถานก็จะขึ้นทะเบียน แต่โบราณวัตถุบางครั้งเนี่ยมันอยู่ใต้ดิน
ค่ะ
บางครั้งก็ประชาชนหรือใครเนี่ยไปขุดพบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตรวจสอบแล้วก็ขึ้นทะเบียนอันนี้ก็ต้องแจ้งให้กรมศิลปากรทราบเพื่อขึ้นทะเบียนเป็น โบราณวัตถุเพราะฉะนั้นไอ้โบราณสถานเองเนี่ยปัญหาที่เราทราบกันดีเนี่ยก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ที่เป็นกระแสข่าวจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเกิดขึ้นเป็นกระแสข่าวแล้วก็ทำลายความรู้สึกของชาวพุทธมากที่สุดก็คือเรื่องของโบราณวัตถุ
อา
เพราะบางครั้งเนี่ยอย่างสมมติเราไปต่างประเทศเนี่ยไปเห็นภาพพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คนไทยนับถือเนี่ย
ค่ะ
ไปอยู่วางจำหน่ายขายอยู่ในร้าน สะดวกซื้อในต่างประเทศเราก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะครับอันนี้คือคือของโบราณวัตถุนะครับเนี่ยที่ที่มันจะมีปัญหาเยอะที่สุด
อา อา ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ ถึงได้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ใกล้ตัวเราจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเดินทางนะคะ ออกต่างจังหวัดเนี่ย เอ่อ ใช้เส้นทางสาย เอ่อ เส้นมอเตอร์เวย์เนี่ย เราจะเห็นป้ายใหญ่ๆเลยนะคะ ตามข้างทาง แล้วก็จะมีเศียรพระพุทธรูป แล้วก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เอ่อ ในลักษณะทำนองว่าของพวกนี้มันไม่ใช่เป็นของที่เอาไว้ซื้อขายหรือว่าสะสมนะคะ ตรงนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันสักนิดนึงดีกว่าว่าอย่างเรื่องของพระพุทธรูปเนี่ย
ครับ
ถ้าเวลาเราจะมีการซื้อขายหรือว่าจะส่งออกไปนอกประเทศแบบนี้สามารถที่จะทำได้ไหมคะ
คือถ้าจะมีมีการประกอบอาชีพนี้จริงๆขึ้นมาเนี่ยผู้ที่จะประกอบการต้องขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ
ต่อกรมสกรมศุลกรมศิลปากรก่อน
ค่ะ
นะครับเพื่อขออนุญาตที่จะค้าขายหรือส่งออกนอกประเทศ
อืม
นะครับพวกโบราณวัตถุเหล่านี้นะครับซึ่งมันก็มีกฎเกณฑ์อีกว่าเอ่อต้องอายุที่จะส่งออกเนี่ยโบราณวัตถุอันนั้นเนี่ยต้องเกินห้าปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าโบราณวัตถุเกินห้าสิบปีเนี่ย
อืม
กฎหมายห้ามโดยเด็ดขาดขออนุญาตไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ส่งโบราณวัตถุที่มีอายุเกินห้าสิบปีขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ผิดกฎหมายแน่นอนครับ
อ
นะครับแล้วแล้ววัตถุประสงค์ในการส่งออกนะครับก็มีจำกัดไปด้วยนะ
ืม อืม
ไม่ใช่ว่าจะส่งออกเอ่อเอาไปประดับบ้าน
ค่ะ
ไปประดับบารมีนี่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
คือเงื่อนไขที่การส่งออกได้เนี่ยก็เกิดจากกรณีที่หนึ่งก็คือส่งไปเพื่อเป็นเอ่อกรณีศึกษาวิจัย
อืม
นะครับแล้วก็ไปเขาเรียกว่าเอาไปเป็นความรู้วิทยาทานอย่างเงี้ยครับ
อืม
ได้แต่เอาไปที่ประดับบ้านหรือที่เราเห็นกันเนี่ยเอาไปวางในสถานที่ต่างๆในต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ถูกต้อง
ค่ะ อืม
ครับ
คือจริงๆแนนคิดว่าถ้าสมมติเอาไปไว้ที่บ้าน แต่วัตถุประสงค์เพื่อสักการะบูชา
ครับ
แบบนี้สามารถที่จะทำได้ไหมคะ
อ่าสักการะบูชาได้
อา
นะครับสักการะเอาไปกราบไหว้อย่างเงี้ยได้แต่ว่าต่างประเทศถ้าไม่ใช่คนไทยเนี่ย
อืม
มันก็เขาคงไม่เอาไปกราบไหว้บูชาใช่ไหมเพราะเขาไม่นับนับถือศาสนาพุทธอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยแล้วเอาไปเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยผมว่าเอาไปเองเนี่ยโดยที่ไม่ได้ผ่านการ ซื้อขายจากพ่อค้าคนกลางนี้ก็น่าจะเอาออกไปได้ เพราะเอาไปสักการะบูชา
อืม
นะครับ
อืม ค่ะ ก็เรื่องตรงนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะ บางอย่างเนี่ยคือเราเป็นชาวพุทธน่ะพี่ตั้น
ครับ
พอบางทีเนี่ยเห็นเฉพาะ เศียรพระพุทธรูปนะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นความอ่อนไหวแหละทางจิตใจของคนพุทธเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีป้ายในการรณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติเนี่ยทราบ แต่มันก็จะมีอยู่บางกลุ่มที่ลักลอบหรือว่าฝ่าฝืนตรงนี้มีความผิดไหมคะ
ครับ คือถ้าเอาเศียรไปเนี่ยก็ผิดทุกกรณีอยู่แล้วเพราะว่าเราห้ามโดยเด็ดขาดว่า
อืม
ในการค้าขายชิ้นส่วนของโบราณวัตถุทำไม่ได้
ค่ะ
ทำไม่ได้ถ้าจะเอาออกได้ในกสามกรณีที่นำเรียนก็คือ ต้องเอาไปทั้งทั้งตัวของโบราณวัตถุแต่ตัดไปืเพียงชิ้นส่วนชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ครับ
อ ม อืมก็คือว่าพระพุทธรูปก็ต้องยกไปทั้งรูปเลยเรียกเป็นรูปหรือเรียกเป็นองค์
ครับ ครับ
<laughs> นะคะต้องต้องยกไปทั้งแบบนั้นเลยไม่สามารถที่จะเอาชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งออกไปได้
ใช่ ไปทั้ง ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นเหมือนที่แนนบอกเนี่ยแหละค่ะว่าการติดป้ายเพื่อประชาสัมพันธ์เนี่ยก็เพื่อให้ต่างชาติรู้จริงๆอ่ะต่างชาติเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาเพื่อมาเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมนะ
ใช่ครับ ครับ
เพราะว่าประเทศไทยอ่ะเป็นประเทศที่มีเรียกได้ว่าโบราณสถานโบราณวัตถุที่ค่อนข้างสวยงามและเป็นมรดกตกทอดเป็นเรียกได้ว่าเป็นเป็นเมืองมรดกโลกเป็นมรดกแบบทางวัฒนธรรมก็ว่าได้นะคะ
ใช่ครับ ครับ
บางทีเนี่ยต่างชาติเขาก็ชอบในความโบราณ
ครับ
นะอาจจะมีคนมาเสนอขายแบบนี้ก็ต้องฝากแจ้งเตือนนะคะเอ่อไปถึงผู้ค้าด้วยละกันอ่ะมาฟังโทษกันหน่อย
ครับ
ว่าถ้าทำแบบนี้โดนโทษอะไรบ้างคะ
โทษหนักนะครับถ้าเกิดว่าทำการซื้อขายหรือส่งออกโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยโทษจำคุกถึงหนึ่งปีถึงสิบปี
ค่ะ อืม
นะก็ปรับไม่เกินหนึ่งล้าน
อืม
เราเรามองว่าปรับไม่เกินหนึ่งล้านเนี่ยเหมือนเหมือนจะปรับแพงนะแต่ถ้าเมื่อเมื่อไหร่เราเปรียบเทียบกับคุณค่าของโบราณวัตถุชิ้นนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าอาจจะไม่แพงก็ได้
มันประเมินไม่ได้นะบางอย่าง
ประเมินไม่ได้นะอาจจะเช่นที่เป็นข่าวดังหลายสิบปีก่อนเนี่ยนะครับก็คือนารายณ์บรรทมสิน
ค่ะ อา
นะครับที่เราอยู่ดีไปปรากฏอยู่ที่อเมริกาจำได้ไหมครับแล้วก็ไปเช็คปรากฏว่าที่เขาพระวิหารเนี่ยนะครับปรากฏว่าหายไป
ค่ะ ใช่ อา
นะครับเนี่ยนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วชิ้นส่วนชิ้นนั้นเนี่ยไปได้ยังไงแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยหนักด้วย
ใช่
นะครับและถ้าเกิดโทษอันนี้ปรับแค่หนึ่งล้านไปขายสิบล้านโอ้โหคุ้มเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูโทษก็อาจจะไม่สูงสำหรับถ้าคุณค่าของ
อา อืม
ศิลปวัตถุอันนั้นมันมากกว่าโทษที่ปรับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราทุกคน
ครับ
ต้องหวงแหนนะคะในเอ่อมรดกโลกมรดกวัฒนธรรมที่อยู่ในประเทศไทยของเราเพราะจริงๆแล้วเนี่ยของพวกเนี้ยมันไม่ได้สร้างกันมาแค่วันสองวันนะคุณผู้ชมมันมีอายุในการเดินทางมาของมันจนมาถึงทุกวันนี้
ครับ
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นมรดกอีกอย่างหนึ่งที่เราควรรักแล้วก็หวงแหนไม่ควรที่จะเห็นประโยชน์ส่วนตนมาก่อน
ครับ
บางทีเนี่ยเหมือนที่พี่ตั้นบอกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมโทษมันอาจจะสำหรับเราเนี่ยมองดูแล้วมันไม่ได้สูงมากกับมูลค่าของของแต่ว่าตรงนี้เราต้องมีจิตสำนึกนิดนึงเนาะมีสามัญสำนึกในการรักษาแล้วก็อนุรักษ์มรดกพวกนี้ไว้นะคะอ่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะเรามาเอ่อคุยกันต่อในเรื่องของการส่งออกคือจริงๆส่งออกเนี่ยมันก็มีหลายประเภทด้วยใช่ไหมคะในเรื่องของการส่งเอ่อพวกศิลปะวัตถุออกนอกประเทศมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ ก็คือเอ่อเรื่องของกำหนด จำนวนปีของวัตถุชิ้นนั้นนะครับที่ผมนำเรียนไปก็คือถ้าอายุต่ำกว่าห้าปีเนี่ยก็สามารถที่จะส่งออกได้เลยโดยที่
ค่ะ ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าห้าปีขึ้นไปนะครับจนถึงห้าสิบปีเนี่ยก็ต้องขออนุญาตจากกรมศิลปากร
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุชิ้นนั้นเนี่ยมีอายุเกินห้าสิบปีเนี่ยขออนุญาตไม่ได้อยู่แล้วห้ามส่งออกนอกนอกราชอาณาจักรโดยโดยเด็ดขาด
อืม อ
นะครับนี่คือมีมีทั้งหมดสามกรณีครับ
ืม อืมแล้วอย่างเรื่องของการส่งออกเนี่ยมันสามารถที่จะส่งออกเป็นการชั่วคราวหรือว่าถาวรได้ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อลักษณะ
ก็คือกรณีส่งออกชั่วคราวเนี่ยก็อาจจะไปส่งออกไปเพื่อแสดงนะครับในประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับไปตั้งโชว์นะครับแต่ถ้าส่งออกแบบถาวรเนี่ยก็คือ
ค่ะ อืม
เอ่อบางคนเนี่ยเป็นคนไทยนะครับแต่อยู่ต่างประเทศต้องการเอาไปบูชา
ค่ะ อา
อันนี้ซื้อแบบถาวร
ค่ะ
ก็คือสามารถทำได้ ครับ
อืมอ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักช่วงนี้กันสักครู่นะคะไปติดตามกฎหมายแปลกรอบโลกกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะกลับมาคุยในเรื่องนี้กันต่อค่ะพักกันสักครู่ค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
คนไทยคนไหนที่มาอยู่ญี่ปุ่น คิดว่าสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจและปรับตัวกันอย่างมากเลยก็คือ การทิ้งขยะในครัวเรือน เพราะที่ไทยเราสามารถรวมขยะที่ใช้แล้วเข้าถุง และเดินถือออกจากบ้าน เพื่อนำไปทิ้งขยะใกล้บ้านได้ทุกเมื่อ แต่สำหรับญี่ปุ่นนั้นมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะกว่านั้นมากๆ หากเราไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกปรับจากเจ้าหน้าที่ที่เก็บขยะได้ เรื่องแรกของการทิ้งขยะในญี่ปุ่นคือแยกขยะก่อนทิ้งเสมอ เราไม่สามารถรวมขยะทุกประเภทไว้ในถุงเดียวเราทิ้งได้ เราจะต้องทำการแยกขยะตามประเภทที่ญี่ปุ่นกำหนดไว้ เรื่องที่สองก็คือวันและเวลาในแต่ละสัปดาห์ที่สามารถทิ้งขยะแต่ละประเภทได้ โดยขยะสดจะมีกำหนดวันในการทิ้ง สาม วันต่อสัปดาห์ ขยะรีไซเคิล หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ ขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ สอง วันต่อเดือน เรื่องที่สามก็คือเงื่อนไขต่างๆในการวางขยะที่ต้องการจะทิ้ง เนื่องจากว่าในแต่ละวันรถที่มาเก็บขยะของประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างจะมาตรงเวลา หากพลาดมาทิ้งขยะไม่ทันก็ต้องรอครั้งถัดไป นอกจากนี้การเตรียมภาชนะในการใส่ขยะแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นขยะสดหรือขยะที่สามารถเผาได้ อันนี้สามารถใส่ในถุงพลาสติกหรือถุงช้อปปิ้งแล้วมัดวางไว้ได้เลย แต่จะมีข้อยกเว้นคือกล่องนมหรือกล่องน้ำผลไม้ที่ทำจากกระดาษ นอกจากจะต้องเทน้ำออกให้หมดแล้ว จะต้องล้างทำความสะอาด และตัดกล่องพร้อมผึ่งให้แห้ง ก่อนนำลงถุงเพื่อประหยัดพื้นที่และลดการเกิดกลิ่นเหม็นอับชื้น แต่ถ้าเป็นขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ เช่นขวดน้ำ จะต้องเทน้ำออกให้หมดก่อน นำฝาขวดรวมทั้งฉลากข้างขวดออก เพราะฝาขวดและฉลากข้างขวดเป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ ถ้าเป็นนิตยสาร โดยเฉพาะถ้าต้องการทิ้งจำนวนหลายๆเล่ม จะต้องมีการมัดด้วยเชือกให้เรียบร้อย นอกจากนั้นจะต้องมีกล่องสำหรับวางขวดและกระป๋องให้เรียบร้อย ซึ่งรายละเอียดมีเยอะแยะมากมาย ใครที่สนใจสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
เป็นไงคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมที่ติดตามเรื่องกฎหมายแปลกรอบโลกของเราในวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นต้องมีระเบียบวินัยค่อนข้างสูงคือจริงๆแล้วเนี่ยแค่เฉพาะเรื่องของการคัดแยกขยะเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าเอ่อมีวันด้วยนะ <laughs> พี่ตั้นวันในการคัดแยกขยะว่าขยะประเภทนี้เนี่ยต้องทิ้งได้วันไหนบ้างแล้วก่อนคุณจะทิ้งขยะคุณต้องดูนะคะคัดแยกประเภทให้ดีจริงๆเนี่ยในเมืองไทยของเราอ่ะคุณผู้ชมมันก็จะมีถังขยะแล้วนะเดี๋ยวนี้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยถังขยะเนี่ยจะอยู่ติดกันเลยแต่ว่าจะเขียนว่าอันนี้เนี่ยเป็นขยะที่รีไซเคิลได้อันนี้ขยะทั่วไปอันนี้ขยะที่เอ่อเป็นขยะอีกประเภทอ่าใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณผู้ชมเอ่อไปทิ้งขยะก็ต้องเลือกให้ถูกประเภทด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นขยะสำหรับเราแต่ว่ามันก็ไปสร้างมูลค่าได้ถ้ามันเป็นขยะที่กลับมารีไซเคิลได้
เป็นพิษ ครับ ใช่ครับ
นะคะอ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อค่ะในเรื่องของโบราณวัตถุแล้วก็ศิลปวัตถุนะคะซึ่งท้ายเบรกที่แล้วนะคะเรามีการพูดคุยกันไปเรื่องของการที่เรานำนะคะตัวโบราณวัตถุหรือว่าศิลปวัตถุเนี่ยนำส่งออกนอกราชอาณาจักรซึ่ง สามารถที่จะส่งออกเป็นการชั่วคราวก็ได้หรือว่าส่งออกเป็นการถาวรก็ได้ซึ่งวัตถุประสงค์ในการส่งออกก็พี่ตั้นได้แจ้งกับคุณผู้ชมไปแล้วเนี่ยนะคะว่าชั่วคราวอาจจะเอาไปในกรณีที่เอาไปตั้งไว้ในพิพิธภัณฑ์เอาไปเป็นกรณีศึกษานะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็ต้องส่งกลับคืนมาที่ประเทศไทยแต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่นะคะต้องมีการขออนุญาตมีใบอนุญาตในการส่งออกทั้งสิ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยใครจะทำอะไรต้องระมัดระวังนิดนึงเอ่อถ้าอันไหนเป็นพระพุทธรูปโบราณสถานเออเป็นโบราณวัตถุหรือว่าศิลปะวัตถุนะคะรบกวนคุณผู้ชมเนี่ยโทรไปเช็คหรือว่าสอบถามกับทางกรมศิลปากรใช่ไหมคะเพราะเอ่อของทุกอย่างเนี่ยถ้าเกี่ยวกับ
ครับ ครับ ครับ
ของโบราณก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่กรมศิลปากร
กรมศิลป์ครับ
อ่านะคะ ตรงนี้ก็สามารถตรวจเช็คกันได้นะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมันจะมีเรื่องหนึ่งที่พี่ตั้นได้พูดเอาไว้เมื่อตอนช่วงต้นรายการ อย่างเช่นการที่ชาวบ้านไปขุดเจอ
ครับ
ของโบราณตามสถานที่ต่างๆเนี่ยค่ะ คือตรงนี้พอเวลาขุดเจอชาวบ้านเอามาเป็นของตัวเองได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับมันมันถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องให้เจ้าที่กรม
อืม
ศิลปากรเนี่ยมาตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นโบราณวัตถุหรือไม่นะครับถ้าเป็นโบราณวัตถุเนี่ยกรมศิลปากรก็จะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุเป็นของหน่วยงานราชการนะครับเราไม่สามารถครอบครองได้แต่ถ้าตรวจสอบแล้วมันแค่เป็นเศษเหล็กเศษปูนอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่โบราณวัตถุที่
อืม ค่ะ
ที่ตามหลักทางวิชาการนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเก็บครอบครองไว้เป็นของตัวเองได้
อืมทีนี้อย่างกรณีถ้าไปขุดเจอในบ้านเราล่ะคะบริเวณบ้านเราเลยอ่ะอาจจะเป็นแบบใต้ถุนบ้านอะไรแบบเนี้ยแล้วไปขุดเจอคือจริงๆอ่ะมันจะมีข่าวนะคุณผู้ชมที่แบบไปขุดเจอแบบพวกเอ่อไหเอยอะไรเอยของแบบสมัยโบราณยุคขอมยุคบ้านเชียงอะไรแบบเนี้ยค่ะพวกนี้นี่คือแบบ
ครับ
เราเราเก็บไว้เองได้ไหมถ้ามันเป็นบริเวณบ้านเรา
คือคือมันมี ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับก็ มันเป็นหน้าที่ของประชาชนหรือคนทั่วไปถ้าเจอสิ่งของเนี้ยไม่ใช่ของตัวเองไงกฎหมายกำหนดว่าไม่แต่ถ้าดินเนี่ยสมมติว่า
อืม
สมมติว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินแล้วกันนะเจ้าของบ้านดินที่อยู่บนบนตรงนั้นเป็นของเราแน่
ค่ะ อืม
ใครมาตักดินหรือขุดดินจากบ้านเราไปเนี่ยมีความผิดลักทรัพย์
อา
แต่ถ้าเป็น ศิลปะวัตถุเหล่านี้หรือโบราณวัตถุเหล่านี้ กฎหมายตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยกำหนดเลยว่าไม่ใช่เป็นเจ้าของเจ้าของบ้าน
อื
เป็นของราชการ
ม อา
ครับเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับถ้ามันเป็นศิลปะวัตถุนะหรือโบราณวัตถุนะครับแต่ถ้ามันเป็นแค่โลหะธรรมดาเศษปูนธรรมดาเนี่ยมันก็คือทรัพย์สินของเราเราก็ครอบครองได้เอาไปใช้ได้เลย
อืม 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 อืมอาเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมใครนะคะที่ขุดเจออะไรแปลกๆไม่ว่าจะในบริเวณบ้านเราหรือว่าเอ่อที่อื่นๆก็ตามเนี่ยคือต้องแจ้งทางกรมศิลปากรก่อน
ครับ ครับ ใช่ครับ
คือไม่สามารถที่จะยึดเอามาไว้เป็นของตัวเองได้นะคะอันนี้คือเป็นกฎหมายพิเศษที่เขา
ครับใช่ครับ
รองรับมาเลยเนาะอ่ะทีนี้ค่ะมันจะมีกรณีหนึ่งคือน้องๆฝากถามมามันจะมีเอ่อกรณีที่เรือสำเภาจีน
ครับ ครับ
มันล่มแล้วก็จะมีคนน่ะไปเจอแผ่นทองคำเยอะเลยค่ะสรุปว่าพอไปเจอปุ๊บเนี่ยเอาแผ่นทองคำไปขายแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาใช้เองเอาตรงนี้เนี่ยคือเขาจะมีความผิดไหมเขาทำได้หรือเปล่า
ครับ ครับ คือคืออย่างที่หนึ่งเรือสำเภาล่มเนี่ยต้องล่มที่ไหนครับ ต้องล่มในแม่น้ำเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะเป็นที่ส่วนบุคคลได้แน่นอน
อืม อืม อืม
มันเป็นที่สาธารณะนะครับที่จะเจอเรือสำเภาได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีคนไปเจอเนี่ย เอ่อ ทรัพย์สินเหล่านั้นก็เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินอยู่ดี
อา อืม
นะครับเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับก็ ถ้าถูกต้องแล้วเนี่ยก็ต้องแจ้งกรมศิลป์อยู่ดีไม่ใช่เอาไปใช้ส่วนตัว
ค่ะ อา
แต่ทีนี้ฝากกรมศิลป์จะรู้เนี่ยมันก็หายไปหมดแล้วไงแต่ไม่รู้จะดำเนินคดีกับใคร
หายไป อา
จะดำเนินคดีกับใครเขาไปกันหมดแล้วแล้วคนก็เยอะ
อืม
นะกรณีแบบนี้นะครับแต่ถามว่ามีความผิดไหมมีแน่นอนครับ
อืมแล้วอย่างกรณีคือแนนสงสัยอะ
ครับ
อะ ถ้าเทียบกรณีแบบเนี้ยกับที่ชาวบ้านเขาไปร่อนน่ะแล้วเจอไอ้พวกเป็นแร่ทองเป็นเม็ด
ครับ
ๆ เล็ก ๆ แบบเนี้ย เหมือนกันไหมคะ?
และทองนี้มันไม่ใช่ วัดโบราณวัตถุ
คือหมายถึงว่า อย่าง อย่างเคสเมื่อตะกี้เนี้ย มันเป็นแผ่นทองคำที่อาจจะเจอในบริเวณเรือตรงนั้น
ใช่ ใช่เรือหรือ
ก็คือต้องสันนิษฐานไว้ก่อน
เออ ใช่ ใช่ใช่พวกเรือพวกอะไรเขาเรียกว่ามันเป็นเป็นโบราณวัตถุได้เพราะมันจะมีแก้วแหวนเงินทองไหหม้ออะไรต่างๆที่ที่เขาบรรทุกมาในเรือและจมอยู่
อืม อา ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมครับไม่ได้เกิดโดยธรรมชาติเกิดโดยมนุษย์สร้างขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแร่ต่างๆหรือแม้กระทั่งทองเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของดิน
ค่ะ อา อา อา
นะครับไม่ใช่โบราณวัตถุเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ส่วนตัวได้
ค่ะ อืมอ
นะครับคนืเราไปเพศกัน
ม อา
ครับ
ค่ะ อะ คุณผู้ชม ทีนี้มาดูคำถามที่อาจจะเป็น เอ่อ คำถามสำหรับคนที่รักในการสะสมของโบราณ บางคนเนี่ยชอบสะสมของโบราณ สะสมของเก่า มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศ อา อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำของโบราณจากต่างประเทศเข้ามาในราชอาณาจักรได้ไหมคะ?
ก็ การนำเข้าไม่ผิดกฎหมายถ้าคุณได้รับอนุญาตให้นำเข้า
ค่ะ อื
นะครับก็คือจริงๆของโบราณต่างประเทศปัจจุบันก็เข้ามาในเมืองไทยเราเยอะนะ
ม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางของประเทศเพื่อนบ้านหรือทางอียิปต์โบราณอะไรเงี้ยเข้ามาโชว์มาแสดงจะเป็นของจริงของปลอมเราก็ไม่รู้แต่ผู้ที่จะนำเข้าเนี่ยก็ต้องขออนุญาตจดทะเบียนการนำเข้าจากกรมศิลปากรเหมือนกัน
ค่ะ อ
ครับ
ืม ทุกอย่างก็เรียกได้ว่าต้องมีการจดทะเบียนหมด
ใช่ครับ
ว่าของชิ้นนี้ คือจริง ๆ บางทีอาจจะเป็นสิ่ง สิ่ง สิ่งเทียมก็ได้ไหมคะที่
ใช่ครับ
ที่เขาทำขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งเทียมแล้วเรา เรานำเข้ามาเนี่ย ก็ต้อง
ถ้าเป็นสิ่งเทียมมันก็ไม่ใช่โบราณไม่ใช่โบราณวัตถุ
อา
มันก็แค่เอามาแสดง เท่านั้นเองที่แต่ทำไมต้องลงทะเบียนต้องจดทะเบียนต่อเจ้าที่เพราะอย่าลืมว่าประเทศไทยเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวโดดๆถ้าวันหนึ่งมันมีหลักฐานว่ามีคนลัก
อืม
เออสมมุติว่าโบราณของโบราณจากอียิปต์มา
ค่ะ
แล้วประเทศอียิปต์เข้ามาติดตามจากเมืองไทย
อือ ๆ
แต่ปรากฏว่าประเทศไทยไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่า ของชิ้นนี้มันเข้ามายังไงใครนำเข้าแล้วไปอยู่ที่ไหน
เออ เออ
เพื่อจะตรวจสอบไงแต่ถ้าเกิดว่าผู้นำเข้าทั้งหลายเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องเนี่ยกรมศิลป์กรมศิลปากรเนี่ยก็จะตรวจสอบได้เลยว่ามีผู้จดทะเบียนค้านำเข้าสินค้าประเภทนี้กี่เจ้ารายไหนบ้างแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ว่าโอกาสที่สินค้าประเภทนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
จะไปอยู่ในมือของใครบ้างเพื่อติดตามคืนให้กับเจ้าของ
อืม
อย่าลืมว่ามันก็ต้องสิ่งนี้มันก็ต้องเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศด้วยกันนะครับเพราะอย่างเราเนี่ยไปตามของเราคืนมาก็ได้หลายประเทศ
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอ่อโบราณวัตถุของเราเนี่ยไปตามคืนได้หลายประเทศนะครับบางประเทศเนี่ยก็รู้เลยมาจากประเทศไทยเขาก็ส่งคืนให้เลยนะครับ
อืม อา อื
นะครับเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันแบบแบบนี้ครับ
ม อืม ก็เนี่ยแหละคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเรื่องของโบราณสถาน โบราณวัตถุ หรือว่าศิลปวัตถุเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ ไม่เพียงเฉพาะแต่ประเทศไทย คือต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศที่เขามีอารยธรรมที่เก่าแก่โบราณเนี่ย บางทีของหรือสมบัติชิ้นนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีค่า
ครับ
เอ่อ บางทีเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ย ถ้าหากว่าเรานำเข้ามาแบบถูกต้อง ก็เหมือนที่พี่ตั้นบอกเนี่ยแหละค่ะ มันสามารถที่จะเช็คได้
ใช่ครับ
บางอย่างเนี่ยเราไปซื้อมาเราคิดว่าอาจจะซื้อขายได้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าในแต่ละประเทศกฎหมายก็มีข้อกำหนดที่แตกต่างกัน ซึ่งบางประเทศเนี่ยของที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยมันอาจจะขายไม่ได้สำหรับประเทศเขาก็ได้
ครับ
ก็จะต้องมีการติดตามทวงคืนนี่แหละค่ะ ถามว่าทำไมถึงต้องมีการขึ้นทะเบียน มันก็คือเพื่อเหตุผลแบบนี้เนี่ยแหละเนาะในการติดตามทวงคืน
ใช่ครับครับ
ซึ่งเหมือนที่เราเห็นตามหน้าข่าวทั่วๆไปเนี่ยคุณผู้ชมของที่ประเทศไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ เราก็สามารถที่จะติดตามนำกลับมาได้ ก็เพราะว่ามีระบบการตรวจสอบที่ชัดเจน
ครับ
ถูกต้องไหมคะอ่ะ
ครับ
ทีนี้อยากให้พี่ตั้นฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของโบราณสถาน โบราณวัตถุ หรือว่าศิลปวัตถุหน่อยค่ะ
ครับก็ผมมองตรงที่โบราณวัตถุนะครับโดยเฉพาะพระพุทธรูปเก่าแก่เนี่ย
ค่ะ
คือคือคือคนไทยส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับก็ท่านที่ประกอบการหรือมีมีความคิดที่จะประกอบเกี่ยวประกอบกิจการเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกพระพุทธรูปเหล่านี้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คิดคำนึงถึงจิตใจของชาวพุทธด้วยนะครับว่าการที่เราจะเป็นของจริงของปลอมแล้วแต่นะแต่จะตัดเศียรเหมือนกับเศียรพระอย่างเดียวเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ได้ตัดนะคือผลิตแบบเฉพาะเศียรแล้วก็นำเข้าส่งออกเนี่ยผมก็มองว่ามันมีความรู้สึกที่ไม่ดี
อา อา
ต่อคนที่นับถือศาสนาพุทธก็อยากฝากผู้ประกอบการหรือท่านผู้ชมไว้ถ้าช่วยกันเป็นหูเป็นตาถ้ามีใครพบใครที่มีพฤติการไม่ดีหรือ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยไปอยู่ในวัดไปตัดเศียรพระเนี่ยนะครับก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามคืนและดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีข่าวหนึ่งที่เอ่อเคยเกิดขึ้น ก็คือเรื่องที่จตุจักรเขาก็มีกฎหมายออกมานะ รู้สึกว่าจะเป็นของการรถไฟที่บอกว่าห้ามขายเลยนะคะ
ครับ
เพราะจตุจักรเนี่ยคนไปเที่ยวเยอะ แล้วก็ต่างชาติค่อนค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อของ เป็นสิ่งเทียมแบบนี้แหละทำมาเป็นเศียรพระพุทธรูปหรือว่าเอ่อลักษณะคล้ายๆเป็นเป็นหน้าบันหรือว่าเขาเรียกหน้าบันใช่ไหมคะที่ที่เอ่อติดอยู่ทางด้านหน้าเอ่อปราสาทในสมัยโบราณต่างๆเนี่ยนะคะทำเทียมออกมาแล้วก็เอามาตั้งขายเนี่ยตรงนี้เขาก็สั่งห้ามเด็ดขาดเลยนะอ่ะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะในเรื่องแบบนี้เนี่ยก็บางทีเนี่ยเป็นเรื่องของจิตใจเนาะของคนที่นับถือศาสนาพุทธแบบเราๆเนี่ยนะคะก็เป็นหูเป็นตาค่ะอย่างที่พี่ตั้นฝากคุณผู้ชมไว้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการกฎหมายน่ารู้แล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาที่มานั่งพูดคุยในรายการกับเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะพี่ตั้น
ครับครับ ใช่ ครับ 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 ครับ
แล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแฟนเพจ Facebook ของรายการ Law Around ด้วยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปค่ะติดตามได้ใน Facebook แล้วก็ search คำว่า Law Around ค่ะก็จะมีรายการกฎหมายน่ารู้ขึ้นมานะคะคุณผู้ชมก็กดติดตามแฟนเพจ Facebook ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนของรายการ Law Around ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel Police ที วี ยู ซี ไอ Media นะคะเข้าไปกด Subscribe แล้วก็สามารถที่จะไปเลือกรับชม อี พี ที่คุณผู้ชมอยากจะรับทราบในเรื่องของข้อกฎหมายได้เลยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะแนนกับพี่ตั้นต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเวลาห้าเอ่อห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งค่ะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ